คือวันนั้นผมไปไปซื้อไปทานข้าวครับเป็นช่วงปีใหม่พอดีแล้วแล้วเหมือนผมเห็นเห็นยายเขากำลังยืนรอรถสองแถวครับกำลังกลับบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เลยไปไปช่วยยายครับเพราะว่ายายของเยอะมากครับของยายเยอะมากเลยทีนี้ผมก็เลยไปช่วยยายถือของแต่ทีเนี้ยในมือผมครับถือสองมือเลยพี่แล้วก็แบบยายเขาเกาะแขนผมขึ้นรถเลยครับประคองยายขึ้นรถแล้ว อ่าผมยื่นของให้ยายไปแล้วแต่ว่าฝั่งที่มันเป็นแก้วน้ำอะพี่ผมไม่ได้ไม่ได้ยื่นให้ไปแล้วผมก็อ่าขอบคุณกับยายแล้วก็ลืมลืมยื่นของให้ครับแล้วยายก็แบบต่างคนต่างโบกมือบ๊ายบายกันแล้วก็ไปเลยใช่
อา คือ คือเหมือนตอนแรกเราเจอคุณยายกำลังจะขึ้นรถสองแถวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ผมก็เลยไปช่วยคุณยายยกยกของครับ
อา แล้ว แล้วคือเหมือนเราต้องประคองคุณยาย ช แล้วคุณยายถือของอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณยายถือของอยู่แล้วแบบว่าของยายเยอะมาก
อืม
แล้วทีนี้ผมก็เลยแบบช่วยถือของแต่ทีนี้ว่าแก้วที่อ่าผมถือน้ำอยู่แล้วของมันอยู่ในมือข้างนี้แล้วผมลืมยื่นให้ยาย
อา
แล้วผมก็เลยแบบแต่ว่ายายออกรถไปแล้วนะครับรถออกไปแล้วแล้วทีนี้ผมแบบเพิ่งมานึกออกเพราะว่ามันผมดื่มน้ำแล้วแบบเห็นของในมือผมก็เลยแบบลืมก็เลยแบบถ่ายเก็บไว้แล้วก็หลังจากนั้นผมว่าขับรถตามไปให้ยาย
อ๋อ แล้วเจอ แล้วได้เจอคุณยายไหมคะ
เจอครับเจอครับไปเจอคุณยายก็เอาของคืนยายก็ให้เงินนะครับช่วยค่าน้ำมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือ เอ่อ แล้ว แล้วตอน แล้วคือคุณยาย ของที่คุณยายลืมไว้เป็นอะไรอะคะ แบบถุงข้าว อะไร
เป็นเป็นหมูครับเป็นหมูสดแล้วก็ปลาเป็นปลาพวกของสดอะไรเงี้ยครับ
อา เหมือนคุณยายไปจ่ายตลาดมา อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อา แล้วเหมือนถือของเต็ม สอง มือ เราก็เลยช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนคุณยายจะแบบขึ้นรถลำบากนิดนึงผมก็เลยไปช่วย
อา แล้ว แล้วคุณยาย
พอดีตรงนั้น
เออ แล้วคุณยายได้ แล้วได้พูดคุยอะไรเพิ่มเติมกับคุณยายไหมคะ
ไม่อะครับตอนนั้นแบบว่าคนเยอะด้วยแล้วก็แบบว่ารถเยอะด้วยทีนี้ผมก็แบบมาครับคุณยายเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยขึ้นรถอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วยคุณยายถือของก็ขึ้นไปแล้วก็แล้วผมอ่ะอ่าช่วยคุณยายขึ้นแล้วแบบของที่เหลืออยู่ผมก็แบบช่วยกันยกขึ้นให้ให้คุณยายนะครับแล้วเหมือนแบบว่ามันมีแค่แค่ข้างที่ผมถือแก้วน้ำอะครับผมไม่ได้ยื่นให้ไปเพราะผมก็ลืมด้วยแล้วเหมือนคุณยายเขาก็ขอบคุณผมอะไรเงี้ยครับผมก็แบบให้ศีลให้พรอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบยกมือไหว้แกแล้วก็แบบต่างคนต่างโบกมือบ๊ายบายกันแล้วก็ไปเลย
อืม อืม ง แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอะคะกับเหตุการณ์นี้ที่ได้ช่วยเหลือคุณยาย แม้ว่า เออ เราอาจจะลืมให้ของ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ผมผมส่วนตัวเป็นคนขี้หลงขี้ลืมอยู่แล้วครับพี่แล้วก็แล้วก็ แต่ผมก็ไปขอโทษคุณยายนะครับรู้สึกแบบว่า รู้สึกหน้าแตกนิดหน่อยที่แบบว่าลืมเอาของให้คุณยาย
เออแล้วแล้วคุณยายเขาว่ายังไงบ้างคะ
เขินนิดหน่อย อะไรนะครับ
คุณยายว่ายังไงบ้างคะ
เออคุณยายไม่ว่าอะไรเลยครับคุณยายก็ลืมเหมือนกันครับพี่ ที่ผมเอาไปให้คุณยายก็เพิ่งนึกออกว่าแบบเอาลืมของยังขึ้นไม่หมดอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณยายซื้อของไปเยอะมาก
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ